ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์นะครับ วันนี้ก็จะมาชวนคุยในหัวข้อ ทำไมเราถึงใช้ Scrum ในการพัฒนาซอฟต์แวร์ แล้วไม่ค่อยประสบความสำเร็จ หรือว่าประสบความสำเร็จไม่เท่าที่คาดหวังไว้นะครับ คิดว่าชาว dev ทุกคนนะครับ หรือว่าคนที่อยู่ในแวดวงการพัฒนาซอฟต์แวร์เนี่ย ก็คงจะรู้จักการพัฒนาซอฟต์แวร์ด้วยวิธีการ Scrum นะครับ เป็นเครื่องมือที่นิยมใช้แพร่หลายนะครับ แต่ว่าการจะประสบความสำเร็จหรือเปล่าเนี่ยขึ้นอยู่กับวิธีการนำไปใช้ของเรานะครับ ทีนี้ถ้ามาเล่านะครับในเรื่องของว่า Scrum เนี่ยคืออะไรนะครับ Scrum เนี่ยก็จะเป็นกรอบการทำงานนะครับ ที่ออกแบบมานะครับเพื่อให้เราเนี่ยส่งเสริมการทำงานร่วมกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ต้องบอกว่า Scrum เนี่ยเป็น Self Service หรือว่า Self Management ก็คือว่าทุกคนเนี่ยในทีมนะครับจะเน้นการจัดการตนเองผ่านกระบวนการที่ชัดเจน พูดง่ายๆเขามี process ให้เราทำ1 2 3 นะครับ ซึ่งปกติเนี่ยก็จะเริ่มจากการทำวางแผน Sprint หรือเราเรียกว่า Sprint Planning นะครับ ก็จะมี Product Owner นะครับ หรือว่า PO รวมถึง Scrum Master นะครับ แล้วก็ Scrum Team หรือว่า Dev Team นะครับ ซึ่งในการวางแผน Sprint เนี่ยก็จะมีการจัดลำดับนะครับว่าในแต่ละ Sprint เนี่ยเราจะต้องการที่จะ ทำฟีเจอร์หรือว่าพัฒนาฟีเจอร์อะไรบ้างนะครับ รวมถึงการจัดการ backlog ต่างๆนะฮะ ถัดมาก็ Scrum เนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของการประชุม Daily ครับ การประชุม Daily เนี่ยก็จะส่วนใหญ่จะทำทุกๆ 15 นาทีตอนเช้านะครับ หรือเราเรียกว่า Stand up Meeting นะครับ ซึ่ง Stand up Meeting เนี่ยก็จะเน้นนะครับว่า เน้นให้ยืนตามชื่อนะครับ ให้ยืนทำ เพราะว่าการที่เรายืน meeting เนี่ยจะทำให้ มีความกระตือรือร้นนะครับ แล้วก็ทำให้การ meeting เนี่ยมันกระชับ ถ้าเกิดสังเกตนะครับถ้าเรานั่งประชุมเนี่ยบางทีบรรยากาศมันก็จะเอื่อยๆนะครับ ไม่สามารถคุมไทม์ไลน์ในการประชุมได้ แต่ถ้าเรายืนเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่าเราต้องคุยให้เสร็จภายใน 15 นาทีนะครับ เพื่อจะได้แยกย้ายไปทำงานต่อไปนะครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับก็คือจะเป็นขั้นตอนที่สำคัญก็คือว่าการทบทวน หรือว่า Sprint Retrospective หรือพูดง่ายๆว่า Sprint Retro นะฮะ ซึ่งจริงต้องบอกว่าขั้นตอนพวกนี้นะครับ ก็คือทุกคนหรือว่าทุกองค์กรเนี่ยส่วนใหญ่ก็ใช้ตามนี้แหละ แต่ว่ามันก็มีอุปสรรคหรือว่า เอ๊ะทำไมทำตามขั้นตอนนี้แล้วเนี่ย งานมันถึงไม่สำเร็จหรือว่าของในแต่ละ sprint ที่เราต้องการที่จะให้มัน launch หรือว่าออกไปเนี่ย มันถึงไม่ออกนะครับ เราก็จะมาพูดคุยกันนะครับ ในเรื่องของปัญหาเนี่ยหรือว่าอุปสรรคที่เกิดขึ้นในการทำ Scrum เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเล่าจากประสบการณ์ส่วนตัวหรือว่าเท่าที่พูดคุยกับ คนอื่น หรือว่าคนที่อยู่ในแวดวงนะครับ ก็บอกว่าปัญหาแรกนะครับ ส่วนใหญ่ที่พบบ่อยก็คือว่า มันขาดการสนับสนุนจากผู้บริหารระดับสูงนะครับ ที่เข้าใจถึงความสำคัญของ Scrum นะครับ พูดง่ายๆก็คือ ปกติเวลาที่เราทำ Scrum เนี่ยนะฮะ สิ่งหนึ่งที่ต้องยึดเลยนี่คือ หลังจากที่เราทำ Sprint Planning หรือว่าวางแผนไปแล้วเนี่ย ว่าแต่ละ Sprint เนี่ยจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ ต้อง พยายามที่จะไม่แทรกนะครับ หรือว่านำงานที่ไม่ได้คุยกันเนี่ยเอามายัดใส่ใน Sprint ซึ่งข้อนี้เนี่ยต้องบอกว่าแต่ละองค์กรที่ประสบปัญหาก็คือว่า บางทีเราวางแผน Sprint ไปแล้วนะครับ มีงานทั้งหมด 10 ชิ้น แต่ว่ามีผู้บริหารหรือว่ามีผู้ใหญ่เนี่ยบอกว่า อยากที่จะแทรกงานเนี่ยสำคัญมากนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้งานที่ถูก plan เอาไว้แล้วเนี่ยค่ะถูกแทรกเข้ามา แล้วก็เกิดทำให้เกิดการเลื่อน หรือว่าจะต้องมาทำการทบทวนหรือว่ารีวิวใหม่นะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นปัญหาหลักนะครับ ซึ่งการแก้ไขเนี่ย ก็ต้องบอกว่าต้องลองพูดคุยนะครับ หรือว่าทำให้ stakeholder หรือว่าผู้บริหารระดับสูงเนี่ยมีความเข้าใจในเรื่องของการทำ sprint นะครับ ว่าการที่เราวางแผนงานแต่ละอย่างเนี่ย ต้องเป็นไปตามที่วางแผนเอาไว้นะครับ พูดง่ายๆคือแทรกไม่ได้ หรือถ้าแทรกเนี่ยต้องเป็นเคสที่ critical หรือว่าเป็น urgent หรือว่าเป็น rare case เท่านั้นจริงๆนะครับ ในส่วนที่ 2 ก็คือว่าการขาดความเข้าใจในบทบาทของตัวเองนะครับ บทบาทของตัวเองคืออะไรนะครับ Scrum Team นะครับก็จะมีอยู่ 3 บทบาท หรือว่า 3 ตำแหน่งที่สำคัญนะครับ ก็ไล่ตั้งแต่ PO หรือว่า Product Owner นะครับ ตัว Product Owner เองนะครับ ปัญหาของ Product Owner ก็คือว่าบางทีเนี่ยยังไม่เข้าใจว่าสิ่งที่ตัวเองจะต้องทำนะครับ ก็คือการ เลือกนะครับ หรือว่าเคาะ ว่าแต่ละฟีเจอร์ที่เราจะออกมาในแต่ละ sprint เนี่ย จะต้องมีอะไรบ้างนะครับ บางที Product Owner เนี่ยจะให้ Scrum Master เป็นคนที่จะเลือก Task ซึ่งใส่เข้ามาใน Sprint เอง ซึ่งบางทีเราก็จะเห็นว่าบางที Scrum Master เนี่ย ก็อาจจะยัง ไม่แน่ใจว่างานไหนที่ลำดับความสำคัญเนี่ยเท่ากับตัว Product Owner เองนะครับพูดง่ายๆในส่วนของการเลือก list task งานเนี่ยก็ควรจะเป็นในส่วนของ Product Owner นะครับมากกว่า Scrum Master ถัดมานะครับในส่วนของบทบาทของ Scrum Master เองนะครับ หน้าที่ของ Scrum Master นั้น ก็จะต้องไปกระจายงานนะครับ หรือว่าไปลงรายละเอียดงานของแต่ละ Backlog ให้กับ Developer Team นะครับ ให้สามารถที่จะเข้าใจ รายละเอียดของ Backlog ให้ตรงตามความต้องการของ PO มากที่สุดนะครับ รวมถึงการประเมินเวลาเพื่อให้การ develop แต่ละ Sprint เนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้จริง นะครับ ตัว Scrum Master เนี่ยนะครับ บทบาทก็คือจะต้องลงรายละเอียดของ Task นะครับ ให้มีความเข้าใจ แล้วก็ใส่รายละเอียดที่จำเป็นนะครับใน Backlog เพื่อให้ make sure ว่า Scrum Team เนี่ย เข้าใจตรงกันว่าเราต้องการที่จะพัฒนาอะไร หรือฟีเจอร์นั้นมีรายละเอียดยังไง ให้เห็นภาพตรงกันนะครับ หลายครั้งที่บทบาทของ Scrum Master เองเนี่ยนะครับ ไม่ได้ใส่รายละเอียดใน Backlog ที่ชัดเจนนะครับ เราอาจจะใส่เป็น bullet เป็นหัวข้อ แล้วก็ไม่มีรายละเอียดนะครับ ทีนี้ปัญหาก็คือเวลาที่ Developer หยิบชิ้นงานนั้นไปทำหรือว่าทีมหยิบชิ้นงานนั้นไปพัฒนานะครับ ปรากฏว่าเมื่อส่งงานแล้วเนี่ย ก็ไม่ได้งานที่ตรงกับความต้องการทำให้เกิดการ rework ใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่ของ Scrum Master ก็จะต้องมีการทำหน้าที่ให้รายละเอียดที่ชัดเจนนะครับ แล้วก็สามารถที่จะลดการ rework ตรงนี้ได้นะครับ ถัดมานะครับ Developer Team นะครับ หรือว่า Scrum Team ในส่วนของทีมเองเนี่ยนะครับ ก็จะต้องเข้าใจบทบาทตัวเองว่าการทำงานของ Scrum เนี่ยมันเป็น Self Management หรือว่าการเขาเรียกว่าจัดการ Task ของตัวเอง หลายครั้งเนี่ยนะครับ เวลาที่เรา หยิบ Task ขึ้นมาทำเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ ก็จะต้อง ทำความเข้าใจใน Task นั้นเนี่ย ตั้งแต่วันที่เราทำ planning เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมีการ ประเมิน ไทม์ไลน์เนี่ยครับ ก็จะต้องประเมินร่วมกันว่า แต่ละ Task เนี่ยสามารถทำใช้เวลากี่วันนะครับ เช่น 1 หรือ 2 วันก็จะต้องกำหนด deadline ให้ชัดนะครับ ซึ่ง Scrum Team เองเนี่ยนะคะก็จะมีหน้าที่ที่จะต้องทำยังไงก็ได้นะครับ ให้งานที่เรา commit เอาไว้ในตามไทม์ไลน์เนี่ยสำหรับแต่ละ sprint เนี่ยเสร็จสิ้นภายในวันที่กำหนด ซึ่งในขั้นตอนนี้เองเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ปัญหาที่พบก็คือว่า 1. เราไม่มีการกำหนด deadline ครับ พอแต่ละ task เราไม่กำหนด deadline ที่ชัดเจน Developer ก็จะทำงานไป โดยที่อาจจะยังไม่ เขาเรียกว่าอาจจะยังไม่ตระหนัก หรือว่ารู้ว่า เอ๊ะ task ในที่เราต้องทำเนี่ยต้องเสร็จวันไหน แล้วมี task อื่นที่จะต้องทำต่อมา ทีนี้พอมันมีการเลื่อนจาก task ที่ 1 แล้วมีการทำ dependency task 2 3 มันก็จะทำให้เกิดการเลื่อนของ task นะครับ ซึ่งทำให้ไม่สามารถที่จะส่งมอบงานตาม sprint ที่กำหนดได้นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็น หลักๆของ key นะครับที่ทำให้การทำแต่ละ sprint เนี่ยมันไม่สำเร็จก็คือเกิดการ delay ไม่สามารถส่งมอบได้นะครับ ทีนี้ถ้าเรามาดูนะครับลึกๆว่าแล้วส่วนใหญ่ต้นตอของปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดจากอะไรนะครับ เราก็จะเห็นว่าอุปสรรคหนึ่งโดยเฉพาะ การทำงานในองค์กรที่เป็นเอเชีย หรือว่าในองค์กรที่เป็นวัฒนธรรมองค์กรแบบประเทศไทยนะครับ คือการสื่อสารฮะการสื่อสารที่ไม่โปร่งใส หรือว่าไม่ส่งเสริมการแสดงความคิดเห็นอย่างเปิดเผย พูดง่ายๆก็คือว่าคนในทีมเนี่ยไม่ค่อยกล้าพูดถึงปัญหานะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย วัฒนธรรมของไทยเนี่ยนะครับ มักจะให้ความสำคัญกับการรักษาความสัมพันธ์ แล้วก็ความเกรงใจ ซึ่งส่งผลให้สมาชิกในทีมเนี่ยไม่ค่อยพูดหรือว่าเปิดประเด็นปัญหาอย่างตรงไปตรงมานะครับ ก็คือว่าคนไทยเนี่ยจะหลีกเลี่ยงการพูดคุยที่ทำให้เกิดความขัดแย้งนะครับ หรือเราจะเรียกได้ว่าคนไทยเรามีนิสัยขี้เกรงใจนะครับ ซึ่งก็จะทำให้ ไม่ชอบที่จะ พูดถึงความขัดแย้งนะครับ หรือว่าอยากจะรักษาความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานนะครับ ซึ่งทำให้ในการที่เราจะรู้ถึงสาเหตุหรือว่าต้นตอของปัญหาจริงๆเนี่ยทำให้เรารู้ได้ยากนะครับ การหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้านะครับทำให้การสื่อสารในทีมไม่โปร่งใสเพียงพอนะครับ ซึ่งมันก็ขัดแย้งกับหลักการของ Scrum ซึ่งการทำงานแบบ Scrum นะครับ เราต้องการที่จะต้องเปิดเผย และก็การมีส่วนร่วมของทีมแบบซื่อตรงนะครับ คือเราจะต้องจริงใจกับปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ การขาดการสื่อสารที่ชัดเจน และก็ปกปิดข้อผิดพลาดนะครับ ก็ทำให้กระบวนการในการพัฒนา Scrum Team เนี่ยมันเกิดการล่าช้านะครับ แล้วก็คุณภาพของกระบวนการก็จะลดลงนะครับ ทำให้นำไปสู่การไม่แก้ไขปัญหาที่ต้นตอ แล้วก็ลดทอนศักยภาพในการพัฒนา Scrum Team ครับ หลายบริษัทนะครับ พบกับความไม่ประสบความสำเร็จในการใช้ Scrum เนื่องจากว่า1นะครับ อย่างที่กล่าวไปแล้วนะครับ เราขาดความเข้าใจในการใช้งานนะครับ เราขาดการฝึกอบรมในการใช้งาน Scrum อย่างจริงจังนะครับ รวมถึงการปรับตัวของทีมงานนะครับ ที่จะต้องเข้าใจกระบวนการของ Scrum ทั้งหมดนะครับ นอกจากนี้นะครับในส่วนของการทำ Sprint Retrospective เราจะต้องนำปัญหานะครับมาพูดคุยนะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญมากเพื่อที่จะนำมาพัฒนากระบวนการ รวมถึงการสื่อสารของทีมต่างๆ แต่ถ้าเราไม่กล้าเปิดปัญหา หรือเราเกรงใจคนในทีมนะครับ ก็ไม่ได้เกิดการเรียนรู้จากความผิดพลาด และก็ไม่สามารถพัฒนาตัวเองได้อย่างต่อเนื่องนะครับ นอกจากนี้การที่ไม่กล้ารับผิดชอบต่อความผิดพลาดของตัวเอง และการให้ความช่วยเหลือที่ไม่ตรงจุด ก็เป็นปัจจัยที่ทำให้ส่งผลกระทบต่อความสามารถในการดำเนินงานของ Scrum Team ครับ สรุปแนวทางที่จะเพิ่มความสำเร็จในการใช้ Scrum Team ในองค์กรของเรานะครับ อันดับที่ 1 ทีมงานหรือว่า Scrum Team ทุกคนนะครับ ควรที่จะสร้างวัฒนธรรมที่ส่งเสริมการแลกเปลี่ยนความเห็นอย่างโปร่งใส ตรงไปตรงมา และการสื่อสารที่เปิดเผยนะครับ และนอกจากนี้ก็ต้องการการสนับสนุนจากผู้บริหารระดับสูงนะครับ ในการที่จะให้ทรัพยากรที่เพียงพอ รวมถึงการอบรมต่างๆนะครับ ที่จะทำให้การใช้ Scrum สามารถดำเนินไปอย่างราบรื่น และมีประสิทธิภาพ การฝึกอบรมและการสร้างความเข้าใจในเชิงลึก จะช่วยให้ทีมสามารถปฏิบัติงานได้อย่างมั่นใจและสอดคล้องกับหลักการของ Scrum สุดท้ายนะครับ สิ่งสำคัญก็คือการสร้างวัฒนธรรมของทีมนะครับ ที่สนับสนุนการเปิดรับความคิดเห็น และการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องนะครับ รวมถึงการกล้าที่จะพูดถึงปัญหาออกมาตรงๆนะครับ จะช่วยให้เกิดการใช้งาน Scrum เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน เมื่อทีมงานทุกฝ่ายมีความพร้อมที่จะเรียนรู้และปรับตัวนะครับ ก็จะสามารถบรรลุผลสำเร็จ และสร้างความเปลี่ยนแปลงในองค์กรของเราได้ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังนะครับ หวังว่าข้อมูลในวันนี้จะช่วยเสริมสร้างความเข้าใจในการใช้ Scrum และทำให้การใช้ Scrum ของเราประสบความสำเร็จมากขึ้นนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนถัดไป สวัสดีครับ